อะไรครับ
ฮะ ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อมามา
ชื่อ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับ
อ๋อ ต้องถามเป็นภาษาอังกฤษช่วย What's your name?
น้องพูดไม่ชัดอ๋อน้องพูดไม่ชัดอ๋อโอเคโอเค
อ๋อ น้องยังเด็กอยู่ น้องชื่ออะไรนะครับ ปันปัน
ปันปันอ๋อโอเค
น้องปันปันน่ารักมาก น่ารักมาก น้องน่ารักไม่เขินเลย
ใช่ครับ
ครับ ชอบพี่แบมแบมไหมครับ
ชอบพี่แมมแมมไหม
น่ารักอ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
อ๋อ โอเคสวัสดีครับ
ใครบังคับขึ้นมาไหมฮะ เพื่อนกันเปล่า รู้จักกันไหม
ไม่รู้จักกันไม่ใช่เพื่อนกัน
ชื่ออะไรครับ
ให้คุณครับ ให้ให้คุณ
ชื่ออะไรนะ
ให้คุณ
ให้ฮูน
ให้คุณ
ชื่อให้ทุน
อีก อีกทีได้ไหมครับ
ให้คุณ
ให้ฮูน
ให้คุณ ให้คุณก็คือหมายถึงว่าให้ ให้คุณ ให้ฉัน ให้คุณ ใช่ไหมฮะ ใช่
อ๋อ
ชอบพี่แบมแบมติดตามมานานหรือยังครับ โอเคพี่แบมแบมพี่ขอโทษพี่จะไม่ถามละ พี่จะไม่ถามอะไรออกไปแล้ว พี่จะถามแค่ชื่อพอ
เหมือนวันผมโดนเผาเลย
แต่คุณแม่ชอบใช่ไหมครับ ใช่ไหม
คุณแม่ชอบอ๋อ
คุณแม่ชอบพี่แบมแบมขนาดไหน เมาส์เผาคุณแม่ให้ฟังหน่อย คุณแม่เป็นไงข้างใคร
โอเค
ข้างใครมากไหม
มาก
หรอ อาการ อาการคุณแม่เป็นยังไงที่ชอบพี่แบมแบมเขาเป็นยังไง เขาเป็นยังไง
มาก
มากเลยเหรอ
มา ลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมแบบคุณแม่ก็กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
เขากรี๊ดไหม เขากรี๊ดพี่แบมแบมไหมคุณแม่ กรี๊ดไหม คุณ คุณแม่มายืนบังคับลูกป่ะฮะ ไม่เนาะ โอเค ขอบคุณคร
โอเคขอบคุณมากคัรับอามาคนนี้
บขอบคุณครับ น่ารักทั้งคู่เลย
คนนี้ดูฮิปฮอปดีนะครับเนี่ย
ใช่ นี่คนนี้คนนี้
สวัสดีครับ เป็นเพื่อนกันป่ะครับแต่งตัวคล้ายๆกันนาฬิกาก็เหมือนกัน
เออ รู้จักกันไหมฮะ
รู้จักกันครับ
หรอ
อ๋อ
ให้คุณเหรอ จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
หรอ ชื่ออะไรครับ
ความใหม่ครับ
ฟ้าใหม่ เด็กรุ่นนี้เนาะ ฟ้าใหม่บ้าง ให้คุณบ้าง
แนวใหม่
เออ ฟ้าใหม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าปีครับ
โอ้ นี่คนนี้โอเค รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว
อืมครับผม
ชอบพี่แบมแบมมานานหรือยังครับ
หนึ่งวันครับ
พี่ขอโทษ พี่ลืมไปว่าพี่จะไม่ถาม แต่คุณแม่เราคลั่งไคล้พี่แบมมากเลย
อยู่ไกลๆดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพอมาเจอพี่แบมตัวจริงเป็นไง เท่ไหม สุดๆเลยไหม
ครับ
อยากเต้นได้แบบพี่แบมแบมไหม หรือเต้นได้แล้ว
อืม
แบมแบมบอกอย่าถามน้องเลยพี่
เรายังมีคนสุดท้ายเผื่อมีหวัง
คนสุดท้ายคนสุดท้ายเอาหน่อย เอาหน่อย
เผื่อมีหวัง
ชื่อนิวตันครับ
นิวตัน
นิวตัน
นิวตัน วันนี้มาเพราะว่าชอบพี่แบมแบมเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
นิวตันมาแล้ว เอาแล้ว นี่ติดตามพี่แบมมากี่ปีแล้วฮะนิวตัน
นานแล้วครับ
อ่าเด็กๆเรียนรู้เอาไว้นะครับ
นี่
นี่คือชีวิตจริงครับผมต้องอยู่ให้เป็น
ไหนที่ติดตามพี่แบมเพราะอะไรฮะ
แม่ดูทุกวัน
เดี๋ยวคุณแม่ครับ ดีมากเลย
โอเค
โอเคขอบคุณมาก
ตอนนี้ ดีใจที่น้องๆทุกคนขึ้นมาน่ารักทุกคนเลยนะครับสวัสดีคุณแม่ด้วยนะฮะน้องปันปันน้องปันปันน่ารักมากโอเคน้องๆที่ขึ้นมาบนนี้นะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคน ห้าคนนี้เป็นของทีมใครฮะลืมชื่อพี่เลหมดแล้วเนาะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมชูมือคนไหนมานะครับ
มีไหม
มี
ไม่มีเพราะแบมยังจำไม่ได้เลยว่าคนไหน
ใช่ไหมปันปันใช่ไหมครับผมผมจูปันปันมาเนาะโอเคผมมีคนนึงครับ
หรอ
พี่เมย์พามาหมดได้ยังไงครับเนี่ย
อ๋อพี่เลเขาแค่เดินเฉยๆน้องเดินตามต้อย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 ขึ้นมาจะให้น้องปันปันอยู่กับพี่แบมไหมไม่ให้ด้วยหรอยังจะต้องนับของในตะกร้าไหม
ไม่จำเป็นแล้ว
ไม่ต้องนับแล้วเนาะ
ทำแล้ว
ไม่ต้องนับแล้วล่ะ
ดูก็รู้ว่าเยอะกว่าแล้วอืม
เนาะ โอเคให้เถอะเนาะแบมแบม
ครับผม
ไม่ต้องนับแล้วหรือเห็นอะไรแปลกๆในนั้น
เห็นอะไรแปลกๆครับนี่ครับมีรองเท้าแตะแต่ว่า
มีไหมมีมีไหมมีไหม เฮ้ยใหม่นะ
ใหม่ยังมีติดราคาอยู่เลยผมอยากรู้ว่าไปใส่กระเป๋ามาเหรอครับผมอ่าเผื่อกันน้ำท่วมไงพี่อาจจะแบบซื้อแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเตรียมตัวกลับบ้านนะพี่เนาะขอให้พอก้าวขาออกจากหอปุ๊บน้ำลดฮวบเลยนะฮะนะฮะ
อืม อือหืออืมรองเท้าแตะ
เอาคุณเลลืมคุณเลไปเลยแหมจริงๆเชียวคุณเลเป็นไงบ้างผลเสียงตอบรับจากแฟนๆที่ลงไปเป็นไงฮะ
นี่
ดีค่ะ ไม่ต้องวิ่งเท่าไหร่
ขิงป่ะขิงแบมแบมป่ะขิงป่ะนิดนึง
นิดนึง
เออไม่ต้องไปไกลถึงแบมแบมอยู่แถวๆตรงนี้
อืม
เด็กก็เดินตามต้อยต้อยขึ้นมาของก็เทใส่ให้เรามาใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะแบมแบม
ได้ครับ
เห็นน้องก็ต้องยอมแล้วล่ะหมายถึงว่าน้องๆที่มานะฮะและทุกคนครับพี่เรก็ทำ
อืม
mission นี้สำสำเร็จครับและทุกคนครับตบมือให้กับแบมแบมด้วยได้ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับผม
และขอบ
คือแบบไม่เคยชนะสักที
ให้เถอะให้แฟนๆเถอะ
ได้ได้ได้
นะฮะและขอบคุณทั้งห้าท่านและรวมถึงน้องๆและน้องๆและคุณแม่ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณมากนะครับผมไปเจอกันนะครับ
ครับให้ยืนให้อยู่เลี้ยงน้องเฉยๆฮะกลับได้แล้วฮะ
โอเค
ขอบคุณนะครับปรบมือให้หน่อยครับ
บ๊ายบาย